สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นาเขื่อนนะครับ ก็ช่วงบ่ายแล้วครับบ่ายแก่ๆแล้วนะครับ ผมก็เอางัวมาเล็มหญ้านะครับ อันนี้เป็น ไหหญ้า เป็นบริเวณทุ่งหญ้าที่ผมใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ ให้ติดเสมอพื้นเลยนะครับ แล้วปล่อยให้ฝนตกนะครับ พอฝนตกปุ๊บหญ้ามันก็ปล่อยให้มันขึ้นนะครับ ตอนนี้ยอดหญ้ามันก็ขึ้นสวยมากนะครับ ใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์ งัวก็เลยเล็มหญ้าสนุกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ งัวก็อิ่มแล้วละครับ แล้วทีนี้ในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เอารถไถนะครับ เดินรถไถมาจากนาโคกนะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับ มาไถ ไห่นี้นะครับ แปลงนี้เพื่อที่จะปลูกหญ้าขนนะครับ เพราะว่าอีกประมาณสักวัน2 วันพายุจะเข้านะครับ ทีนี้ผมเลยคิดว่าถ้าผมไถไว้ก่อนเนี่ยน้ำมันก็จะมาขังอยู่ในไถนาตรงนี้นะครับ พอพายุผ่านไปปุ๊บมันก็จะมีน้ำพอมีน้ำผมก็จะมาคลาดแล้วก็เอาหญ้าขนลงนะครับ ลงย่ำนะครับ มันก็จะได้เป็นทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งไห่นะครับ ก็เป็นตอนนี้มีอยู่3ไห่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไห่ที่4นะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับ ป่ายูคาที่ผมเอางัวมาค้างแรมตอนที่มันเกิดเจ้าค้ำนะครับ เจ้าไปตัวผู้ลูกตัวผู้ตัวนี้นะครับ ก็มาพักอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับ แล้วก็ ข้ามกลับหมู่บ้านไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมากางเต็นท์แล้วก็พักตรงนี้อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ก็เป็นร่มยูคาที่มัน ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีต้นไผ่ด้วยนะครับ ทีนี้ รถไถตอนนี้ไถไปได้ครึ่งหนึ่งปรากฏว่ามันเจอตอ ต้นหนามนะครับ มันก็เลย ทำให้เฟืองครูดนะครับ เฟืองครูดแล้วก็ พิน ตัวพินที่ตัวล็อกเฟืองนะครับ ของเกียร์2นะครับ มัน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ามันหลุดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้อง รถไถไถต่อไม่ได้นะครับ เฟืองมันครูดตลอดเลยครับ เข้าเกียร์แล้วมันจะดังกรอกกรอกกรอกนะครับ เดินก็ดังกรอกกรอกนะครับ ผมก็เลยต้อง ถอดนะครับ ถอดเพื่อที่จะ ดูเฟืองนะครับ ดูเฟืองแล้วก็ขยับพิน นะครับ เพราะว่าอาการรถ คือหางรถไถคันนี้เป็นหางมือสองนะครับ ผมซื้อมาในราคาไม่กี่พันนะครับ ตอนนี้ก็มันก็คุ้มทุนตั้งแต่ปีแรกที่ผมเอามาใช้แล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นกำไรแล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ว่า มันต้องซ่อมเยอะไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ คงจะใช้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะกลายจะให้ ไถตัวนี้จะเป็นไถสำรองนะครับ เป็นหางสำรองนะครับ คงจะซื้อหางเพิ่มนะครับ ซึ่งมันใช้งานได้ดีมากนะครับ ไม่ใช่ว่ามันใช้งานไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาคืออายุมันเยอะนะครับ แล้วก็ ต้องเป็นเรื่องซ่อมนิดนึงนะครับ ถ้า ซ่อมไม่เป็นก็ลำบากเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อมรถไถต่อนะครับ จะได้ไถให้มันเสร็จภายในวันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมรถแล้วก็ไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เอารถกลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดู ว่าที่ไถเป็นยังไงนะครับ คือหลังจากนี้ก็จะเอาน้ำเข้านะครับ ให้นักขังน้ำนะครับ ให้น้ำมันเต็มนะครับ เต็มไห แล้วเอาหญ้านะครับ เอาหญ้าขนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นไหนี้ก็ได้นะครับ มาเดินย่ำนะครับ แล้วก็เอารถมาคาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้ข้ามหน้าฝนสักหนึ่งหน้านะครับ แล้วมันก็จะ มีหญ้างอกนะครับ อีกไห่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ5 โมงกว่าแล้วนะครับงัวก็ ยืนนิ่งนะครับ โตเตแล้วนะครับ เพราะมันอิ่มแล้วก็เตรียมที่จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเอางัวกลับบ้านนะครับ แล้วก็เอารถซาเล้งขับด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ดีครับ ปีนี้ฝนดีมากนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับ เหมาะในการปลูกของนะครับ นี่ให้มาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ยืนยืนนั่งนั่งนอนนอนกันหมดแล้วนะครับ เพราะมันอิ่มนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นนาเขื่อนนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ